สวัสดีค่ะ Tik_Mortiddin นะคะ วันนี้ค่ะ ติ๊กพาเข้าครัวเพื่อที่จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำโยเกิร์ตที่เราสามารถทำได้เองนะคะ ด้วยการใช้วัตถุดิบเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ ก็คืออย่างแรกค่ะ นมพาสเจอไรซ์ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือหัวเชื้อโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตที่เราทำได้เองเนี่ยนะคะ มันเป็นโยเกิร์ตที่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรลงไปเพิ่มเติมค่ะ เราก็เลยเชื่อมั่นได้เลยว่ามันปลอดภัยกับการบริโภคแน่นอนค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำโยเกิร์ตนะคะ ก็คือการอุ่นนมค่ะ วันนี้ติ๊กเตรียมนมมาแกลลอนนี้สองลิตรค่ะ ติ๊กก็จะทำทั้งหมดเลยค่ะ นมที่เราใช้ทำโยเกิร์ตค่ะ ควรจะเป็นนมพาสเจอไรซ์นะคะ ถ้าเราใช้นม ยู เอช ที หรือว่านมกล่อง หรือแม้กระทั่งนมกระป๋องที่เป็นนม sterilize นะคะ มันจะไม่เกิดการเซตตัวนะคะ เป็นโยเกิร์ตค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์น่ะมันตายเกลี้ยงไปหมดแล้วค่ะ เราเทนมใส่ในหม้อแล้วก็เปิดไฟอ่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครใจร้อนอย่างติ๊กค่ะ ติ๊กเปิดไฟแรงเลยค่ะ แต่ว่าหมั่นคนนะคะ ไม่ให้นมมันไหม้ติดก้นหม้อค่ะ จังหวะที่นมยังเย็นอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีไอน้ำหรือว่าหยดน้ำควบแน่นอยู่ที่ข้างหม้อค่ะ เราอุ่นไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ที่ก็คือสังเกตเห็นว่าเริ่มมีฟองอากาศเกิดขึ้นที่ผิวหน้านะคะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ จะเกิดขึ้นที่ขอบหม้อค่ะ รอบๆหม้อเลย แสดงว่านมค่ะถึงอุณหภูมิที่เราจะนำไปทำโยเกิร์ตได้แล้ว เดี๋ยวติ๊กจะถ่ายนมนะคะ จากในหม้อใบนี้ลงไปใส่ภาชนะอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อนมจะได้เย็นเร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าหม้อลูกนี้มันเก็บความร้อนดีเหลือเกินนะคะ ไม่อยากรอนาน ปกติแล้วเราควรจะใช้เวลาในการรอให้นมอุ่น จนเราทดสอบด้วยการนำนมมาหยดที่หลังมือนะคะ แล้วเราทนได้ค่ะ ความอุ่นประมาณเดียวกับนมที่ใช้เลี้ยงเด็กอะค่ะ ติ๊กทิ้งนมให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ ด้วยการใช้พัดลมเป่าด้วยค่ะ เพราะว่าเร่งที่จะทำโยเกิร์ตต่อไปนะคะ ตอนนี้นมเย็นแล้ว แล้วเราสังเกตเห็นว่าเริ่มมีฟิล์มนะคะ ที่เป็นชั้นของไขมันนะคะ อยู่ด้านหน้าของนม ให้เราช้อนออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บในส่วนตรงนี้ไว้อะค่ะ เวลาที่เราทำโยเกิร์ตน่ะ มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเนื้อสัมผัสที่ไม่เรียบเนียนอยู่ในโยเกิร์ตอะค่ะ มันก็จะไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่ในการรับประทานนะคะ ตอนนี้นมเราอุ่นได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมหัวเชื้อโยเกิร์ตกันค่ะ พอดีว่าติ๊กไม่มีหัวเชื้อโยเกิร์ตจากการทำโยเกิร์ตรอบที่แล้วอยู่นะคะ ก็เลยจะต้องใช้โยเกิร์ตที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ เราควรที่จะใช้เป็นโยเกิร์ตรสจืดหรือว่ารสธรรมชาตินะคะ ติ๊กชอบกรีกโยเกิร์ต ติ๊กก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ มาเป็นหัวเชื้อนะคะ ถ้าติ๊กทำน้อยกว่านี้นะคะ ติ๊กก็จะใช้ในอัตราส่วนโยเกิร์ตสองช้อน กับนมหนึ่งลิตรค่ะ วันนี้ติ๊กใช้นมสองลิตรนะคะ ก็จะใส่หัวเชื้อน่ะหมดเลยนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ก็คงไม่ได้กินหรอกเนาะ ใส่หมดเลย แล้วเราก็คนให้ทั่วนะคะ อ่าหมดแล้ว คนให้เข้ากันดี ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการนำเจ้านมนี้นะคะ ที่เราผสมหัวเชื้อโยเกิร์ตแล้วค่ะนำมารินใส่ภาชนะที่เราต้องการค่ะ ติ๊กเตรียมมาสองแบบนะคะ ก็คือถ้วยแบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ ความจุมันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ติ๊กมีอยู่แปดถ้วย ก็ประมาณหนึ่งลิตรพอดีนะคะ ในนี้ค่ะ ส่วนภาชนะแก้วอีกสองชิ้นที่ติ๊กเตรียมมานะคะ ก็จะใส่นมที่เหลือค่ะ กล่องนึงก็ใส่ได้ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ก็จะพอดีนมที่เราเตรียมไว้วันนี้สองลิตรค่ะ เทคนิคในการรินนมนะคะ ใส่ในถ้วยโยเกิร์ตขนาดเล็กเนี่ยให้เราเอียงนะคะ มันจะได้ไม่เป็นฟอง อ่ะ แล้วเราก็จะได้เนื้อโยเกิร์ตที่เรียบนะคะ ที่บริเวณผิวหน้าค่ะ มันก็จะสวยน่ากินนะคะ ก็จะใส่ไม่เต็มถ้วยค่ะ ประมาณนี้พอ มีสิ่งที่ต้องคำนึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องของอุณหภูมินมที่เราอุ่นนมเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะใส่หัวเชื้อโยเกิร์ตลงไปอะค่ะ ถ้าเราปล่อยให้นมมันเย็นเกินไปนะคะ แล้วพอเราใส่หัวเชื้อเนี่ย เชื้อมันก็จะไม่เดินค่ะ นมมันไม่อุ่นเพียงพอนะคะ แต่ถ้าเราใส่หัวเชื้อตอนที่นมมันยังร้อนอยู่อ่ะ เชื้อมันก็จะตายค่ะ โยเกิร์ตมันก็จะไม่เซ็ตตัวเช่นเดียวกัน ติ๊กก็จะนำกล่องที่บรรจุนมนะคะ เอาใส่ไว้ในเตาโอเว่นค่ะ โดยที่ไม่ได้เปิดเตานะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีค่ะ ก็เอาไว้ที่ในครัวค่ะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วค่ะ เอ่อ พรุ่งนี้ค่ะ ค่อยมาเปิดดู เวลาที่เราใช้ในการรอให้โยเกิร์ตเซตตัวนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่หกชั่วโมงไปจนถึงสิบสองชั่วโมงค่ะ ถ้าเกินแปดชั่วโมงไปแล้วน่ะ โยเกิร์ตมันก็จะเริ่มมีรสเปรี้ยวเกิดขึ้นมานะคะ ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้าชั่วโมงที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะคะ นับตั้งแต่ที่เราเอาโยเกิร์ตใส่ตู้อบไว้ค่ะ โดยที่ไม่ได้เปิดตู้นะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะว่าโยเกิร์ตเขาจะเซตตัวไปถึงไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ ว้าว มาลองชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม กลมกล่อมค่ะ คือถ้าใครอยากที่จะให้โยเกิร์ตนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวมากขึ้น ก็ทิ้งไว้อีกสักนิดนึงค่ะ แล้วค่อยมาชิมรสนะคะ ติ๊กตั้งโยเกิร์ตไว้ที่อุณหภูมิห้องต่ออีกสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาเปิดชิมดูอีกครั้งค่ะ รสชาติเปรี้ยวเริ่มมานะคะ เปรี้ยวได้ถูกใจแล้วก็จะนำเขาไปแช่ใส่ตู้เย็นค่ะ เรามาเปิดดูกันอีกกล่องนึงค่ะ ที่ติ๊กทำไว้เป็นถ้วยเล็กๆนะคะ ดู โอ้ เซ็ตตัวดีมากเลยค่ะ เมื่อคืนนะคะ มีฝนตก แล้วก็เมื่อคืนวานอ่ะ ก็ฝนตกเยอะนะคะ ทำให้อากาศเย็น การเซ็ตตัวของโยเกิร์ตอ่ะ ก็เซ็ตตัวไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เมื่อคืนแอบตื่นมาตอนตีสี่เศษๆนะคะ เข้าชั่วโมงที่เจ็ด ปรากฏว่าโยเกิร์ตนะยังไม่เซ็ตตัว พอมาดูอีกทีนึงชั่วโมงที่แปดถึงเก้าค่ะ โยเกิร์ตเนี่ยเริ่มที่จะเซ็ตตัว แต่ว่ายังมีส่วนของของเหลวอยู่นะคะ จนเซ็ตตัวเต็มที่ชั่วโมงที่สิบเอ็ดค่ะ การทำโยเกิร์ตในครั้งนี้นะคะ ติ๊กใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในการรอให้โยเกิร์ตเซตตัว เพราะว่ามันอากาศเย็นนะคะ มันก็เลยเซตตัวช้า แต่ติ๊กก็รอให้เขาได้รสชาติที่เปรี้ยวค่ะ ก็เลยใช้เวลานานกว่า สิบสอง ชั่วโมงที่ได้บอกไว้นะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะ ชุดก่อนหน้านี้นะคะ ติ๊กใช้หัวโยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตยี่ห้ออื่นค่ะ ก็จะได้รสชาติโยเกิร์ตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ